อาจารย์ครับทำหนังยังไงให้คนไม่ skip ครับ
อย่าพูดคำว่า skip นะเราว่าเขา stop มากกว่านะ
เครียดไหมสำหรับสาขาเรา
เข้าใจนิดนึงนะมันไม่ใช่เป็นงานผลิตที่ทำด้วยส่วนตัวหนึ่งมันต้องทำเป็นทีมสองก็คือเมื่อทำเป็นทีมก็ต้องบริหารจัดการไปด้วยกันให้ได้ไอ้ตรงนี้นะเราว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่านะฮะ
เคยร้องไห้ตอนดูหนังกันไหมครับสงสัยไหมครับว่าผู้กำกับเนี่ยเขาทำให้เราเชื่อในตัวละครได้ยังไง วันนี้นะครับเรามาคุยกันในหัวข้อทำหนังยังไงให้คนดูอินฉบับภาพยนตร์รังสิตครับกับอาจารย์วาดวิมลครับสวัสดีครับอาจารย์
จ้าสวัสดีจ้า
นี่ก็เป็นอาจารย์วาดนะครับผมหัวหน้าสาขาภาพยนตร์ของเราที่ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนรู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเด็กภาพยนตร์และผมก็เชื่อว่าเด็กสาขาอื่นๆก็พอรู้จักอาจารย์เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
อาจารย์อยู่กับม.รังสิตมานานยังครับเนี่ย
ก็ถ้านับเป็นเวลาช่วงเวลาแล้วนะคะ เกือบ3ทศวรรษค่ะ
3 ทศวรรษ
ค่ะ
โอ้ ก็เป็นรุ่นเดอะตั้งแต่ MPV เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสอนตั้งแต่เป็นสาขาวิชาการภาพยนตร์นะคะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเป็นสาขาวิชาการภาพยนตร์ดิจิทัลค่ะ
อืม อืม อืมก็เปลี่ยนตามยุคตามสมัยไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม แล้วอาจารย์ครับทำหนังยังไงให้คนไม่ skip ครับ
วิธีการสำคัญที่สุดเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเราทำหนังเนี่ยมันไม่ได้ทำเพื่อสนองความต้องการของผู้ผลิตแต่เราต้องการคนดูแล้วคนดูเวลาดูหนังเนี่ยสื่อตัวนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่มาล่อหลอกให้คนดูรู้สึกก็คือ
อืม
entertain entertain คือความสนุกความสนุกคือคนดูเปิดใจรับเราก็ต้องเข้าใจว่าภาพยนตร์เนี่ยนะคะมันจะเล่าเรื่องอะไรหรือมีเป้าหมายให้คนดูเนี่ยสนุกกับการรับรู้เรื่องเล่าไปพร้อมกับการใช้เทคนิคภาพยนตร์ยังไง
อ่า คนทำต้องรู้ว่าคนดูต้องการอะไร
ใช่แล้วต้องรู้ด้วยนะว่าสิ่งที่คนดูเขาจะมีความสุขกับการดูเนี่ยอย่างเช่นเราส่งเรื่องเล่าไปแบบนี้เรามีตัวละครอย่างนี้เราถ่ายมาอย่างนี้คนดูติดตามแล้วแบบเฮ้ยมันเร้าใจว่ะต้องติดตามว่ะไม่ใช่นั่งดูแล้วแบบเฮ้ยฉันไม่เชื่อ
อืม เอ้ยอ้อมอ่ะไม่เชื่อ
แล้วก็ดูไม่สนุกอ่ะแน่นอนที่สุดอย่าพูดคำว่า skip นะเราว่าเขา stop มากกว่านะ
แล้วก็ปิดไปเลย
ใช่
แล้วก็เปลี่ยนเรื่องอื่นเลย
อันนี้สูญเสียเสียศูนย์ต้องอย่าไปถึง
เอ้ย เหมือนกันอย่างผมเองแบบสมมติเปิดเรื่องมาแล้วมันแบบมันไม่คลิกอะผมแบบผมก็กดแล้วก็เปลี่ยนเลยเหมือนกันรู้สึกว่าแบบมันไม่ก็มันก็คงไม่ joy แหละอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราเองก็ยังไม่ดูจนจบเรื่องไปองค์สององค์สามเลย
ใช่ฮะแล้วให้รู้ด้วยนะว่าพอเวลามันประกอบเป็นภาพยนตร์แล้วมันไม่ใช่เป็นการแสดงคือการแสดงไม่ดีแล้วคนหยุดดูอย่างเดียวนะมันมีทั้งการแสดงการถ่ายทำการตัดต่อการ
อืม
mix เสียงอะไรต่างๆนะศาสตร์มันมีหลากหลายฮะเราก็ต้องรู้ให้ได้ว่าทำยังไงนะที่แบบว่าคนดูมันจะ entertain
อ่ะเลี้ยงคนดูยังไงให้คนดูเชื่อให้คนดูอินกับเรา
เราก็เรียกว่ามันเหมือนการสร้างเป้าหมายกับคนดูอะว่าเราจะ impact คนดูถ้าคนดู impact ตรงนี้ entertain เกิดขึ้น ต้องไปให้ได้
ทำให้คนดูเชื่อยากแต่สุดท้ายแล้วคนทำหนังก็ต้องมองมุมคนดูมากกว่าคนทำอยู่ดีเพราะเหมือนเราเป็นคนทำปุ๊บแล้วโฟกัสแค่แบบโอเคฉันอยากทำฉันเชื่อกลายเป็นว่าพอคนดูแบบเขาไม่ได้เขียนกับเราแต่แรกอ่ะเขาก็ไม่
ค่ะ
get สิ่งที่เราทำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคนทำหนังถึงต้องรอบคอบและระมัดระวังว่าเราต้องการให้คนดูเข้าถึงเป้าหมายอะไรนะคะวิธีการล่อหลอกคนดูเพื่อจะเข้าไปสู่จุดนั้นและคนดูเนี่ยอย่าลืมนะคะบังคับเขาไม่ได้
อืม อ่าใช่
นะเขาจะลื่นไหลไปกับมันเขาจะยอมเชื่อและเขาจะสนุกและเขาจะรู้สึกแบบว่าตื่นตาตื่นใจกับการที่ใช้เทคนิคภาพยนตร์มาช่วยทำให้เขาเนี่ยเกิดการเข้าถึงณจุดนั้นได้ยังไงนะคะ
ทำยังไงให้เขาดูจนจบดีกว่ามันยากมาก
ค่ะ
อืมอาจารย์ครับอาจารย์ว่าแนวไหนที่แบบคนดูข้ามน้อยสุดใช้คำนี้แล้วกัน
ประเด็นแรกเลยนะฮะถ้าผู้แสดงเนี่ยจะต้องเป็นตัวละคร การที่ผู้แสดงเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เพื่อเล่าเรื่องและบอกว่านี่คือเรื่องเล่าที่ตัวละครเข้าไปอยู่แล้วคนดูเชื่อ และเขาทำสิ่งนี้เพื่ออะไรนั่นคือเหตุผล
อ่ะใช่
และทำให้มันเกิดความสมจริงกับการถ่ายทำพอคนดูมันอินเนี่ยเขาถึงใช้คำว่าอินนะครับคนดูอินไปกับตัวเรื่องมันสนุกแล้วนั่นแหละประตูแห่งความ
อืม เข้าไปกับเรื่องแล้วอ่ะ
entertain เปิดรับคนดูแล้วและผลสำเร็จก็ตามมา
อ่ะใช่อาจารย์ครับผมอยากรู้ว่าด้วยความที่อ่านหนังสยองขวัญหนังแบบว่าหนังสยองขวัญหนังระทึกขวัญเนี่ยมันเหมือนแบบเราก็เลี้ยงคนดูเนาะอาจารย์ตรงข้ามกันดีกว่าอาจารย์ว่าหนังแนวไหนที่เลี้ยงคนดูยากทำให้คนดูแบบเบื่อง่าย
คือลักษณะของคนดูที่จะดูติดตามชมภาพยนตร์ในแต่ละช่องนะซึ่งเราเรียกว่าช่องหรือว่าประเภทหรือตระกูลภาพยนตร์เนี่ยนะมันเป็นลักษณะของการที่ผู้ผลิตเนี่ยมีเนื้อหาการเล่าเรื่องแล้วอยากให้ไอ้เจ้าตัวช่องเนี่ยมันเข้าไปขับเคลื่อนเนื้อหาการเล่าเรื่องได้ยังไงเช่นสยองขวัญมันก็ขับเคลื่อนด้วยคนดูต้องสยอง
อืม อ่ะต้องกลัว
จะสร้างตัวละครสร้างเหตุการณ์ที่คนดูสยองได้ยังไง comedy คือคนดูตลกได้ยังไงอย่าไปฝืนบังคับว่าเฮ้ยอันนี้ตลกแล้วแต่คนดูมันต้องดูแล้วรู้สึกว่าเขา get กับมุกและเขายอมเชื่อในมุกนั้นภายใต้ตัวละครที่สร้างมุกตลกให้เกิดขึ้นไปพร้อมกับการเล่าเรื่องอย่างเงี้ยก็ต้องทำให้คนดูเขาเกิดความรู้สึกว่าเออฉันจะสนุกไม่ใช่บังคับว่าเฮ้ยนี่ตลกแล้วกดปุ่มตลกไม่ได้
อืม อาจารย์ครับแล้วอยากรู้ว่าคนเขียนบทเชื่อแหละแต่ถ้าคนดูไม่เชื่อเราแก้ยังไงได้บ้าง
ตรงนี้มันต้องมีสิ่งสำคัญมากๆที่ว่า ทำแล้วเนี่ยอะไรคือเป้าหมายที่อยากได้ออกมาจากตัวผลงานและเป้าหมายนั้นเนี่ยนะมันสนองตอบไปที่คนดูได้ด้วยเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าว่าหนังเรื่องนี้เราอยากให้คนดูเข้าถึงอะไรหนังเรื่องนี้มันมีจุดเด่นที่จะต้องทำได้ยังไงนะฮะต้องไปถึงตรงนั้นให้ได้แต่หาตรงนั้นให้เจอก่อนนั่นคือมองภาพรวมก่อนมันจะมีนะฮะขั้นตอนที่เราบอกไว้
โห
pre-production ก่อนการผลิตเตรียมงานยังไงก็ต้องเอาตรงนี้ไปคิดและผลิตออกมาเป็นไปตามการเตรียมงานไหมและขั้นตอนหลังการผลิตซึ่งมันถือว่าสำคัญนะฮะที่จะควบคุม
ทุกองค์ประกอบมีผลหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอาจารย์ว่าอ่ะทั้งหมดเนี่ยองค์ประกอบไหนอ่ะในมุมอาจารย์เองแล้วกันคิดว่าองค์ประกอบไหนมีผลสุด
เราบอกได้เลยนะมันขับเคลื่อนไปด้วยกันนะถ้าไม่มีการเตรียมการ
อืม
การผลิตก็อาจจะไม่มีความพร้อมถ้าการผลิตไม่พร้อมการตัดต่อจะช่วยแก้ไขได้ไหมถ้าการตัดต่อช่วยแก้ไขได้แน่นอนที่สุดมันก็ต้องไปจบลงที่การตัดต่อเพื่อทำให้ทั้งหมดขับเคลื่อนไปด้วยกัน
อืม ณตอนนี้อาจารย์ด้วยความที่ AI เข้ามามีบทบาทมากขึ้น
ค่ะ
อาจารย์ว่าเรามีเขาอะไรอะมีผลต่อเราบ้างไหมใช้คำนี้แล้วกัน
เราอยากจะเรียกว่า AI นะฮะให้ประโยชน์กับการเรียนการสอนทางด้านภาพยนตร์เพราะมันมีหลากหลายนะฮะที่ต้องมีการค้นคว้าเริ่มจากการเขียนบทต้อง research นะฮะ research เรื่องเราอยากจะเขียนบทย้อนยุคเราไม่รู้หรืออยากจะเขียน dialogue ตัวละครภายใต้ character แบบนี้อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีตัวช่วยในการช่วยค้นคว้าให้เกิดผลแห่งการหยิบเอาไปสร้างสรรค์และใช้ประโยชน์หรือถ้าเกิดจะเตรียมงานสร้างนะแล้วรู้ว่าภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์ที่มันต้องเหมือนมีอะไรอะองค์ประกอบเชิงแฟนตาซี นี่มันเหนือจริงขึ้นไป เราก็อยากจะได้เหนือจริงแบบไหนล่ะ เราก็ให้ AI ช่วย create
หา reference ให้เราส
แล้วเราก็เลือกิใช่แล้วเราก็เลือกดูว่าอันไหนที่มันเหมาะสมกับการที่เราเนี่ยอยากที่จะให้เขานำเสนอมาเพื่อเราคัดสรรเลือก
อ่า
พอคัดสรรเลือกเสร็จไป create ต่ออีก อย่างเงี้ยนะเราว่า AI มันเป็นตัวเรียกว่ามารองรับ
เหมือนเป็นเครื่องมือให้เราเนาะ
ใช่ มันเป็นวิธีการที่เป็นเหมือนกับเครื่องมือให้เราเลือกใช้ และเมื่อเลือกใช้แล้ว เราสามารถรู้ได้ว่าการค้นคว้าของเราให้เขาช่วยนำพาเราไปสู่ตรงนั้นได้
อ่า เขาไม่ใช่ partner แต่เขาเป็นเหมือนแบบเครื่องมือภายใต้ under ของเราที่แบบหยิบเขามาใช้
ใช่เครื่องมือเพื่อการ ถูกต้อง
อ่ะแวะกลับมาเรื่องของภาพยนตร์ของเราดีกว่าสำหรับมอรังสิตรุ่นหนึ่งก็200-300คนเนาะอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์คิดว่าอัตราการแบบว่าแข่งขันกันมันสูงไหมคนจะตกงานเยอะไหม
การทำงานในสายนี้นะคะมันขยายกว้างขึ้นนะฮะบางทีเราจะไปเล็งเห็นเป็นภาพยนตร์เหมือนภาพยนตร์เข้าโรงฉายอย่างเดียวไม่ได้เลยนะฮะ
อ่า
มันมีทั้งภาพยนตร์นะฮะที่ใช้ศาสตร์ทางด้านการเรียนรู้ในสาขาของเรา นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีนะคะวิธีการผลิตละครซีรีส์ปัจจุบันก็มีนะฮะสตรีมมิ่งซีรีส์ภาพยนตร์ต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นสายงานที่มีการขยายผลให้เห็นว่ามันมีการผลิตมากขึ้น
อืม การถ่ายทำอ่ะ
เพราะมีวิธีไปรองรับด้วยการนำเสนอที่มันค่อนข้างกว้าง หรือแม้กระทั่งพูดง่ายๆว่าสมมุติ MV Music Video อย่างเงี้ยมันก็ต้องขายเพลงใช่ไหมฮะหรือว่าทำให้ศิลปินเพลงอยากต้องมีสื่อประกอบการนำเสนออย่างเงี้ยมันต้องผลิตออกมาเป็นตัวผลงาน เอาเรื่องราวไปใส่ให้สอดคล้องกับเพลง ก็ต้องใช้การถ่ายทำในศาสตร์ภาพยนตร์
อืม ผมมานั่งคิดดูนะผมว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์นะอย่างอ่ะการจัดการเรื่องที่การจัดการก่อนก็สามารถนำความรู้ตรงเนี้ยไปใช้ต่อยอดตรงอื่นได้มันไม่จำเป็นว่าคุณต้องแบบอ่ะภาพยนตร์อย่างเดียว
นะฮะ อืม อืม
คุณสามารถนำความรู้ตรงเนี้ยไปใช้อย่างอื่นได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
อืมก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบอุ๊ยรักนิเทศศาสตร์ต่อให้คนจะเยอะสุดท้ายแล้วภาพยนตร์ก็สามารถกระจายไปได้หลายๆที่ไม่ได้แข่งขันสูงเพราะว่าสุด
ค่ะ แล้วยังมีอีกอย่างอย่าลืมด้วยฟรีแลนซ์
อาใช่
อืม
บางคนแบบชอบแบบไม่ได้อยากแบบเขาเรียกอะไรทำงานกับใครหรือว่าภายใต้ใครเนี่ยก็แบบจัดการตัวเองได้สมมติวันนี้อยากจะรับคิวนี้ก็สามารถลุยสายที่ตัวเองถนัดได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
อืมผมอยากรู้ว่าอาจารย์ว่าการเรียนมันเครียดไหมสำหรับสาขาเรา
มันจะเครียดต่อเมื่อคนเรียนรู้สึกว่าเรียนแล้วเราอึดอัด
อืมไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราไม่มีความสุข มันไม่มีความสุขหรือถ้าเกิดว่าไปเจอผู้เรียนที่บางครั้งเนี่ยนะฮะ เราเหมือนกับมาเรียนแล้วมีเขาเรียกตั้งความหวังไว้อย่างหนึ่งแล้วมาเจออีกอย่างหนึ่งแล้วมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ต้องมาเข้าใจนิดนึงนะมันไม่ใช่เป็นงานผลิตที่ทำด้วยส่วนตัวหนึ่งมันต้องทำเป็นทีมสองก็คือเมื่อทำเป็นทีมก็ต้องบริหารจัดการไปด้วยกันให้ได้แล้วสามก็ต้องเรียนรู้กันไปนะคะว่าบทบาทหน้าที่ที่อยู่ในการทำงานมันจำเป็นต้องกระจายออกไปเป็นทีม ไอ้ตรงนี้นะคะเราว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่านะฮะบางทีจบไปแล้วมันก็อาจจะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเพราะมีนักศึกษาที่จบไปบางครั้งก็มาพูดให้ฟังนะบอกว่าคิดถึงบรรยากาศที่เคยทำงานแม้ว่าจะทะเลาะกันแต่มันเหมือนกับเป็นเวทีที่ทำให้ตัวเองเนี่ยได้เรียนรู้และก็เอาความรู้ที่ได้จากการเรียนไม่ว่าจากการทำงานและมีอุปสรรคทะเลาะกับเพื่อนเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไปเพื่อจะได้รู้ว่าเมื่อมีอุปสรรคในการผลิตเราต้องฝ่าไปได้ยังไงเพื่อให้ผลงานการผลิตภาพยนตร์เนี่ยมันออกมาเพราะฉะนั้น อุปสรรคคือบทเรียนที่ดี และมันคือทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ว่าการผลิตภาพยนตร์เนี่ยนะเราก็พูดอยู่เสมอบางครั้งเนี่ยเราเตรียมการไว้ดี แต่อาจจะต้องไปแก้ปัญหาหน้างาน หรือถ้ามันเจอปัญหาเนี่ยเราจะแก้ยังไง
อ่า
บางครั้งเราอาจจะกลายเป็นบุคคลที่แบบว่าเรียนรู้การแก้ปัญหาไปพร้อมกับการเข้าใจศาสตร์ทางด้านภาพยนตร์
อืม
และมันก็ท้าทายให้เรารู้สึกว่าความกดดันอาจจะมาตอนแรก แต่ถ้าเราผ่านจุดกดดันไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นจุดของการเรียนรู้ และเผลอๆมันก็กลายเป็นความรัก และไปต่อยอดต่อได้อย่างเงี้ยนะ
สุดท้ายแล้วคุณมาภาพยนตร์คุณก็ต้องได้อย่างอื่นกลับไปบ้างแหละผมว่าไม่ได้แค่ตรงหนังอย่างเดียวโหผมมองว่าน้องที่ฟังอยู่คงแบบ
ค่ะ
เกิดประกายกันแล้วแหละผมเชื่อว่าถ้ามันมองผ่านเลนส์ความสนุกอ่ะมันไม่ได้แค่เหนื่อยอย่างเดียวมันเหมือนการลุยการลงมือทำจริงการที่เราแบบมีประสบการณ์กับสิ่งที่เราลงมือทำไปจริงๆด้วยแค่ไม่เราคนเดียวด้วยกับเพื่อนกับทีมต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกภาพยนตร์ทำงานเป็นทีมครับ โอเค
ทำงานเป็นทีมมีการทะเลาะกันการทะเลาะถ้าเราปรับให้เป็นวิกฤตที่เป็นโอกาสก็จะรู้ว่าทำไมว่าเราขัดแย้งกับเพื่อนบางครั้งเราอาจจะพลาดหรือบางครั้งเพื่อนอาจจะพลาดตรงจุดไหนอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอย่าไปมองว่าปัญหามันทำให้เราไร้ความสุขแต่มองปัญหาว่ามันคือต้นทางที่จะทำให้เราเนี่ยไปเจอความสุขหรือไปเจอความสำเร็จในโอกาสข้างหน้าต่อไปอันนี้คือความสุขของความท้าทายถ้าเราเข้ามาแล้วเส้นเลือดของเรา
อ่า
วิ่งเข้าไปสู่ความเป็นภาพยนตร์รังสิต และเปิดใจรับให้มันอยู่ใน DNA ร่างกายเรา
อืม
เราอาจจะค้นพบก็ได้ว่าร่างกายเรามันเติบโตขึ้นหรือสร้างสารบางอย่างขึ้นที่เป็นสารให้เราเนี่ยเข้าไปสู่จุดที่ความสำเร็จอาจจะรออยู่ข้างหน้าโดยที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะแต่วันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไปถึงตรงนั้นก็ได้
มันโตมาที่นี่นี่แหละ อืม สิ่งที่เราสร้างแล้วคงภูมิใจแหละผมว่า อาจารย์ครับผมเชื่อว่ามีเด็กในสาขาเราน่าจะฟังพอดแคสต์นี้อยู่ฝากให้กำลังใจเด็กในสาขาเราได้ไหมครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมาเรียนด้วยกันเนี่ยนะคะ หนึ่งนะฮะที่สาขาภาพยนตร์อยากให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยที่มาเรียนด้วยกันเนี่ยเข้าใจก็คือว่า เรามาเรียนสาขาภาพยนตร์เราไม่ได้เรียนคนเดียว เราต้องรู้ว่าเรียนเป็นทีมนะฮะและทำงานกลุ่มร่วมกันพร้อมทั้งนะฮะเราต้องเจอกับสิ่งที่เรียกว่าอุปสรรคของการผลิตภาพยนตร์แต่อุปสรรคนั้นน่ะเป็นเหมือนบทเรียนที่ดีลองมาเป็นภาพยนตร์รังสิตลองมารับ DNA ภาพยนตร์รังสิตด้วยกันและวันนั้นคุณก็อาจจะได้ค้นพบว่าเราจะไปต่อยอดกับภาพยนตร์รังสิตได้ยังไง
ครับผมเรียนจริงลงมือทำจริงก็ภาพยนตร์มารังสิตครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์วาดมากครับวันนี้ที่เรามาร่วมพูดคุยกันผมเชื่อว่าพอดแคสต์นี้มีตั้งแต่ความรู้ประสบการณ์รวมถึงกระบวนการรวมถึงเนื้อหาการเรียนรู้ของสำหรับสาขาภาพยนตร์เราด้วยผมเชื่อว่าวันนี้ก็คนที่ฟังพอดแคสต์อยู่ก็ได้อะไรกลับไปอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับผมเชื่อว่าจุใจกันพอแล้วอย่างแน่นอนสำหรับครั้งหน้านะครับอยากฟังสาขาไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ค่ะ